วิธีที่เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะมีหวด ที่สามารถใช้นึ่งในหม้อหุงข้าวได้นะคะ จะเป็นหวดไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีฐาน เพื่อที่จะให้ตั้งอยู่เหนือน้ำนะคะ ก่อนที่ เราจะเอาลงนึ่ง ให้สังเกตดูว่า ฐานของหวดเนี่ยมีความลึกแค่ไหนนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะ ของฐานหวดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวจะนึ่งให้ดูนะคะ เริ่มแรกก็คือ เราจะแช่ข้าวก่อน ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ สี่ถึงห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นข้าวใหม่สักประมาณ สาม ชั่วโมงก็ได้นะคะ อ่ะ เราเริ่มซาวข้าวกันเลย เราแช่ข้าวเหนียวก่อนนะ อันนี้จะเป็นการนึ่งข้าวเหนียว วิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แช่ข้าวเหนียวแล้วตอนที่เราจะนึ่งเราก็จะซาวใส่หวดนะคะ ใส่หวดให้เต็มพอดี ตรงนี้ให้เต็มหวดพอดีนะคะ อย่าให้นูนขึ้น ถ้านูนขึ้นจะไปติดที่ฝาหม้อนะคะ เดี๋ยวข้าวสุกก็จะเต็มหวดพอดี หลังจากเราซาวข้าวเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลง ในหม้อหุงข้าวนะคะ ใส่น้ำ ใส่น้ำในหม้อหุงข้าว ประมาณ หนึ่ง หนึ่งข้อมือนะคะ หนึ่งข้อมือนะ จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของฐานหวดนะคะ น้ำ เราใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว อันนี้นะคะ น้ำประมาณหนึ่งข้อมือนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ หวดลงไปในหม้อหุงข้าว ปิดฝา แล้วก็กด ตามปกตินะคะ เหมือนเราที่ที่เราหุงข้าวสวยธรรมดานะคะ อ่า เรากด พอน้ำในหม้อหุงข้าวแห้งแล้วก็จะทำให้ข้าวสุกแล้วหม้อก็จะดีดขึ้นมานะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ ข้าวก็จะสุก เดี๋ยวเรามาดูตอนข้าวสุกกันนะคะ เรามาดูข้าวที่นึ่งแล้วนะคะ ข้าวที่นึ่งแล้ว อ่า เรามาดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง เปิดดูสิ แวบ เป็นยังไงคะ หอมกรุ่นมาเชียวนะคะ หอมมาก หอมไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ที่ทำหวดนี่นะคะ เนี่ย เขาจะอบอวนอยู่ในหม้อหุงข้าวนี้อ่ะ หอมมาก ข้าวจะเรียงเม็ดสวยมากนะคะ เนี่ยก็คือข้าวที่เรานึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะ ด้วยหวดอัตโนมัตินะคะ ด้วยหวดอัตโนมัติ